สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ จะลอยไปตลาดบ้างครับพี่น้องได้ปลาคอครับพี่น้อง ได้ปลาคอมากครับผัก ไปหาผักกระเนียงมีพี่น้องได้ผักอีตูครับพี่น้องครับ เนี่ยเดี๋ยวมาต้มปลา สูตรจานร้อยครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ของกระสิมีบักกอกน้ำพี่น้องครับนี่บักกอกบักกอกโอ้ย ใส่ปลาคอมาต้มพี่น้องมื้อนี้ มีบักกอกพร้อมนะครับเนี่ย บักกอกข่าตะไคร้หัวสิงไข่ นะครับข่าอ่อนพี่น้องเอ้ยข่าหลาย นะครับต้มปลาคอต้องใส่ข่าอ่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ดังไฟไปแล้วพี่น้องครับเนี่ย ดังไฟแล้วลุกตื้นๆแล้วนะครับ ถ้าอาจารย์เพิ่น เอาหมอมาให้นะครับพี่น้อง เพราะว่าเฮามาอยู่ใหม่พี่น้องครับบ่ท่านมีหยังจักแนวพี่น้องเลยนะครับหมอแหกแต่กระโปงบ่ท่านมีเลยนะครับทีมงาน อาจารย์นักดนตรีนะครับ ไปตลาดพี่น้องได้ปลาคอมาครับ ว่าสิพาพี่น้องไปเลาะไทยตลาดสู่เบิงพี่น้องนะครับ ว่าสิพาไปเลาะเบิงตลาดสดนะครับ ของหลายหลายแต่ว่า เขาเจ้าบ่ให้ทายนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของตลาดบ่นะครับเพิ่นว่าบ่ให้ทายว่าซั่นนะครับพี่น้องครับ <laughs> ไปหาเลาะซื้อปลานะครับมีหอดหนูพี่น้องมีกบมีปลามีหนูพร้อมนะครับอาจารย์ร้อยว่าสิเก็บภาพบรรยากาศอยู่ตลาดมาสู่เบิง พอดี ไม่ไงอันนึงว่าบ่ให้ทายเด้อว่าซั่นว่าอาจารย์ร้อยก็เลยโอ้ยบ่ได้ทายเลยพี่น้องเลยครับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นบ่อนุญาตให้ทายเฮาก็บ่ทายซะละนะครับถ้าเพิ่นเป็นเจ้าของตลาดบ่หรือเป็นไผผมก็บ่ฮู้นะครับเพิ่นว่าห้ามทายห้ามทายว่าซั่นก็เลยบ่ได้ทายว่าสิ ทายหนูพี่น้องหนูพี่โตงามครับพี่น้องกบจังซี่นะครับปลาคอจังซี่อู้ย ของหลายอยู่พี่น้องนะครับอยู่ในตลาดนี่นะครับตอนนี้อาจารย์ร้อยกับ อยู่กับทีมงานครับพี่น้องอยู่อำเภอสมเด็จกาฬสินธุ์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันที่หนึ่งก็สิเปิดร้านแล้วพี่น้องนะครับเฮามามวนมาซื้นกันนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมา แวะมาเล่นกับจารย์ร้อยนะครับเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดต้มปลาจะข้าวทาหมอกับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นเสียมาให้นะครับผมต้มปลาสูตรจารย์ร้อยครับมื้อนี้ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องนะครับ โอ้มาบาดนี้พ่อจะเข้มหิวข้าวแห้งเนาะผู้ใดปลาตัวล้นจวนเลยบาดนี้เบิกไฟข่อยมอดแล้วว่าจักใส่ละจานนั่น มาแล้วตัวนี้มาพี่ครับจานนี่ โอ้ นี่ผมมาลีเห็ดอยู่พี่เด้บังล่มนะครับจาน มาเลยครับอาจารย์มาแล้วมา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 อาจารย์มือเบสครับผมอาจารย์คิงมากินข้าวด้วยกันเด้อ เอายิ้มจะได้เพราะท่านได้ต้มปลาอยู่
เครื่องต้มปลา
ครับเครื่องต้มปลาผมเรียบร้อยแล้วครับผักอีตู
มีระบบ ปลาแดกมีระบบกันเนาะ
ครับผมโอ้ยมาครบเลยพี่น้องเอ้ยยกขั้วมาเลยตัวนี้
อันนี้ใส่แห้งสีแซ่บครับ
โอ้ตัวนี้พอใส่เด้อตัวนี้
<laughs> ไม่มันขาดบ่อยไง
ตั้งแต่บีบปลาคอผมยังเอาออกอยู่ นี่ครบเลยเครื่องขั้วบัด
แค่หิว
ปลาเตือเหี่ยวมาให้กินก้อนน่ะ
เครื่องใส่ต้ม
เห็นแล้วจม
เอาบักพริกบักพริกน้อยตัวใส่ต้มปลา
ครับผมผมมัน อันนั้นบักพริกป่นบ่ว่าเฮ็ดเจียวครับ
มา
เฮ็ดเจียวบักกอกนะอาจารย์ได้บักกอกมานำ
ครับ
มาเดี๋ยวบัดนี้สิเอาหม้อมาใส่น้ำก่อนบัดนี้
บักเกียเคียใส่น้ำเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยเครื่องคั่วมาครบเลยพี่น้องบัดนี้ จวดเฮาอ้าวข้างน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้มา ขออนุญาตเอาเครื่องลงก่อน นั่นก็คือมะกอกมะกอกมะกอกสุกเนี่ยบีบลงเลยพี่น้องเอ้ย ปึ๊บเข้าให้ ล่างละเด้อมะกอกมือคนกับล่างคือกัน นะครับใส่จักหน่วยเฮาสี่หน่วยพ่อบ่ สูตรต้มปลา จัดร้อยพี่น้องครับนี่ มะกอก ใส่หลายกับเปรี้ยวหลายเนาะอาจารย์เนาะ
อะไรเปรี้ยวอะไร
ใส่หลายเปรี้ยวหลาย แล้วก็นี่ครับพี่น้องหั่นไว้แล้วข่า หัวซิงไข่ใบมะกรูด เอาปิดฝาซะก่อนบาดนี้ ปึ๊บเข้าให้เร่งไฟขึ้น โอ้บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ยยามหนาวคือว่าล่ะ ต้มปลาคอต้มปลาคอครับผมมาพี่น้องบัดนี้อ้ามาเบิ่งดูน้ำเดือดไปโอ้ เครื่องครบแล้วพี่น้องเอ้ยเดือดแล้วเดือดแล้ว ใกล้สิได้โซโล่แล้วพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเจียวบักกอกไปทานแล้วพี่น้องบัดนี้ เจียวบักกอกเจียวบักกอก ถวดจัดเลยนี่ กินกับต้มปลานี่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย นะอ่ะอีกจักหน่อยก็แล้วพี่น้องครับ ใส่ปลาแดกจักหน่อยนี่ เดือดแล้วพี่น้องเดือดแล้วเอาปลาลงด้วยบัดนี่ โอ้
กดบดบกเลย
คักบ่พอยังเข้มบัดนี่
กดสองกดเลย
ฟดสองฟดเลยฟดบกบก เอาหัวลงก่อน มาพี่น้องมาต้มปลาอู้ยเป็นพวงเลยแม่ค้าซับบ่ขาดตัวนี่แม่ค้านะ นี่ล่ะมันจะคัก ถ้าไปเป็นพวงแล้วเนาะอาจารย์เนาะ ปลาคอน้อยต้มบ่โดนกระสุกดอก นี่ ขอตรวจขออภัยพี่น้องครับใส่มือครับทรพี่บ่มีพี่น้องเอ๋ย <laughs> ขั้วไม้ขั้วไม้บ่ทันมีหยังจักแนวอยู่ โอ้โอ้โอ้เรียบร้อย เนี่ย เสร็จพี่น้องเอ๋ยเป็นไรครับผมนี่ฝีมือ เออ โอ้ย ฝีมือแบบด่วนๆพี่น้องเอ๋ยปิดฝาก่อนครับ ปาบเข้าให้ เล่งไฟก่อนพี่น้องครับผม หม้อกำลังเดือดเนี่ยโอ้แสบตา ทานบ่อนี่เขาต้องใส่ฟืนหลายๆเอาพี่น้องครับมาอีกจังหน่อยมากินข้าวน้ำกันพี่น้องครับใกล้เสร็จแล้วแล้วครับผม ต้มปลาสูตรจานร้อยครับพ่อใหญ่เข้มย่างม้วนแล้วหิวข้าวแห้งแล้วนะครับ <laughs> มามาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันได้จังหน่อยเด้อครับผม เอามาพี่น้องมาบัดนี้เรียบร้อยแล้วครับผมพ่อใหญ่เข้มแล้วจมหิวแห้งแล้วสู้โชคข่อย เอ้ย เบิ่งแน่น่ะหน้าตา
มาเด้อชิงใส่เอ้ย
มาเด้อชิงชัยว่าซั่นว่า <laughs> อาจารย์ชิงชัยเจ้าโยโคราชจะมาเด้อกันเจ้าอยาก พ่อใหญ่เข้มเอื้อนเจ้าแล้ว มาจานมาตักตักจาน
เกิดมันไม่สุภาพ
มามาครับผม
ใครอยู่แดดบดมันนี่ไหม
แดดบดพอดีครับพี่น้องครับเอาพักอันอีตูออกก่อนพี่น้อง
โอ้ได้อันซื้อพักกันแย่งในพระอีตูบ่
ผักกระแยงบ่มีครับ
โอ้หายากเนาะมันไอ้นั่นเนาะ
มันอัน แม่นครับเขาจะว่ามันเป็นดอกบ่แล้วก็เลยบ่ได้ครับ
มันสิมีแต่
อุ้ย เปื่อยแห้งเด้ออาจารย์เด้อ อุ้ยใส่ปลาคอใส่ปลาคอพ่อใหญ่เข้ม ผู้เฒ่าตัวมักใส่ปลาคอแถมยังไม่พอล่อกินไตไก่ สั่งผู้เฒ่าหลายใจเสือบ่ได้ยั่วกินไก่ห้างหัง
บ่มียาเขียวใส่เนาะ
บ่ครับเอาจังสี่ละครับอาจารย์
ใส่สมุนไพรไหม
ครับเอาจังสี่ละครับผมจะถามหาเนี่ยบ่มีนะ
ให้เลยดิ
โอ้จังเลย
ซ้ำนี่ก็จวดไปแห้งเลยเด้อเด้อ
ให้เลยดิ
แม่น
จักหน่อยนี่
หิวเข่าเลยครับ กล้องกันน้อยขาพ่อได้ครับผม
อืม
มีงามขนาดเลยพี่น้องเลย เขาจะกินเบิดบ่เขาตักหลายแต่เอาพ่อซะก่อน เดี๋ยวมันสิเป็นเงียนกิน
น้ำน้ำน้ำซุป
บึ้มบึ้มบึ้ม
ซุปน้ำหลายๆซุปน้ำหลายๆ
น้ำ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 โอ้ยโอ้ยปลาคอไข่อ่ะ
ใส่ประคอไหม
ไข่ปลาคอ นี่ครับพี่น้องครับไข่ปลาคอโอ้ยกล่องข่อยคือมืดเถอะเนาะ
เอาเอาอันนี้ไป
อาจารย์เอา นี่
โอ้ได้ได้มอนจานยุ้ยบ่
ได้หมออาจารย์ดุยเอามาให้ครับพี่น้องครับ โอ้ยกล่องคือมืดแต่เนาะมุมนี้เนาะ ขออนุญาตบาดครับพี่น้องครับ
โอ้
เอาเอา
ใส่กันสามคนครับ
เอาละ
เอานี่แก้วประกอบครับพี่น้อง ข้าวเหนียว
ยิงก่อนยิง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันครับอืมพอจะเก็บเนาะปลาตัวบ่ให้เราดอก
นี่นะ
อืมเอาตั้งปีแล้วเฮา ปาดโถ
ว้าปลาตัวยังกินมันจะแซ่บเลย
<laughs> เห็นสัมบ่เห็นพอจะเข้มสัมบ่ มาพี่น้องมาครับผมมื้อนี้กับเขาวมื้อแรกครับพี่น้องก่อนสิออกไปซ้อม ดนตรีกันต่อครับกับทีมงาน ร้านเพื่อนสองพันยี่สิบนะครับผม ไปไหนพอ ขาดหยังบอกเด้อพักกันเยี่ยง
โอ้ คักคักคัก
สุดคู่บ่บัดนี้ต้มปลา
คักหลาย
แซ่บก็ดอกตัวนี้
อืม
แซ่บกระดอแซ่บกระดอ
<laughs>
อืมอืม
อืมครับ
โอ้โห
เอาว่าอันกินก่อนว่า
โอ้โหหอนหอน
หลอดไว้ดิ
ปลามันสด ปลาก็จะ
อืม
ปอกไงล่ะครับ
ซับซับเลยมา
สับเลยครับผม มันก็เลยหวาน หวานมากกว่าความ นะครับพี่น้องครับโอ้แซ่บหลายพี่น้องมาเด้อมาเด้อครับเด้อ
ว่าแสดงว่าตลาดสมเด็จนี่มีอาหารจังซี่หลายเนาะ
มีครับมีครับ
โอ้
อันหนูก็มีผมเห็นหนูอยู่เด้
กบ อืมอยู่นะ
จานเข้มเจ้าว่าเจ้าอยากกินหนูแม่นติ
แม่น
แม่น
รถปิ้งนะ
ตัวละแปดสิบบาท บ่แพงเด้
โอ้
ผมเคยซื้อตัวละร้อยห้าสิบพุ่นเด้หนู
ตัวใหญ่บ่ล่ะ
ในใหญ่เติบอยู่ครับแต่ว่าท่านได้ลกขน แต่ว่าคันซุ่มลกขนแล้วนั่นเฮาสามารถเอามาเฮ็ดได้เลย
อืม
อาจารย์อยู่อาจารย์ด้วยว่าเปิดเทอมเดียวได้ไหมเอามาให้มัน
ต้มปลาคอครับ
หมูบ่
หนู
อืม
เอารับถึงแม่
จานร่องบ่มี จับเจียวบกกอกเลยครับ
อืม
สุดคู่พี่น้องเอ้ย อืม คือเขามาโลนึงครับห้าสิบบาท กินกันสามคน
อืม
กองเขาใหญ่ขาลูก
อยู่เด้อ อยู่อยู่
อยู่ๆเลยครับพี่น้องครับ ต่อไปก็สิเฮ็ดจังสี่กินซุมื้อซุมื้อพี่น้องเลยนะครับผมให้พ่อเข้มหิวแห้งๆให้เราศูนย์คักๆเขาจังเฮ็ด <laughs> เนาะดีป่ะ
นิ่งแล้ว นิ่งแล้ว
บ่นิ่งยังได้อันเบิดอัน
เบิดข้าวแกงไว้
แกงแกงอันนั้นเป็นถ้วย
ว่าดากินของแซ่บ เบา
ได้คือเก่า
เบาหวานเราขึ้นพี่น้องครับ
ได้คือเก่า
อืม
บ่หวานขึ้นแล้ว
พอจะเก็บเบาหวานขึ้น
ตะเกียม เรียนอยู่อันตะวันแดงอุบลเนาะ
ครับ
ปสามคิวที่สามมันยังไกลสอน
โอ้นี่นี่นี่ใส่ใส่
โอ้อาจารย์ครับ
ขนาด
อาจารย์ท้อง
ขนาดเฮ็ด
เอาเอาเอา
แล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขนาดเฮ็ดเครื่องเสียงไหม ขนาดเฮ็ดเศร้านะ
ลองเบิด
ครับครับ
เขายังไกลสอนแล้วซื้อตำบักหุ่งปิ้งไก่ไก่มากินนี่
โอ้
บางอย่างไร
อาเซวนะเอาเอาใส่ปะคอ
เอา กินข้าวไปน้ำเฮ็ดเศร้าไปน้ำ ปลาเป็ดมาใส่โอ้โหแม่งกินข้าวมาแต่บ้านแล้วเพิ่นว่า
เสียดายเนี่ย
บ่ บาดที่ว่าก็ได้คือเก่า ก็ได้คือเก่า
แต่ว่าเพื่อนออกคลิปเด้อเพื่อเพิ่นเบิ่ง
เอามันบ่เป็นหยังเนาะได้คือเก่าได้
ก็ได้คือเก่าไว้ล่ะ
ได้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 
ก็เลย
อิ่มมาแล้วอิ่มมาแล้วก็ได้คือเก่า
เออกินได้คือเก่าพี่นะ
โอ้ โอ้
อืมใส่มัน
ใส่สดๆไปน้องเอ้ย
เป็นบ่ลำ
อืม เพราะกันคือเขาอ้างพี่น้องเด้อบาดเด้อ
เราอยู่เมื่อเขาจันมื้อนี้
ขออนุญาตบาดคำ ว่ามืออื่นซ้อมแล้วเสมอเอาเสื้อผ้า แล้วก็จะไปแจ้งออกจากห้อง
เป็นแกนบอก
ครับอยู่ขอนแก่น
มื้ออื่น
สิมาพี่ มืออื่น มืออื่นซ้อมแล้วก็สิออกเดินทาง
มีแนวฝากบ่เนาะ
ไปขอนแก่น
ไปนอนพุ่นบ่
ครับผมนอนพุ่นเหรอครับ
นอนพุ่นคืนนึง
ครับผม
พอดีแล้วมา ก็สิได้มาไล่ซ้อมอีก
ครับตื่นขึ้นครับมากับเสียงมาซ้อมเพลงน้ำทีมงานอีกนะครับ
ซ้อมแล้วซ้อมเวทีใหญ่เลยได้บัดนี้
ครับครับ
เครื่องมามื้ออื่นบ่มื้อนี้บ่
เดี๋ยวจังไดฝากพี่น้องติดตามทั้งเพจได้พี่น้องเด้อครับเพจร้อยวันแมนโชว์พี่น้องครับนี่แหละครับควบกันไว้ของทีมงานนักดนตรีเฮ้านะครับนักร้อง
เดี๋ยวมา
นะครับนักแสดงร้านจะเปิดวันที่หนึ่งสี่จังหวัดนี้นะครับพี่น้องครับจังไดฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ
อยู่แบบบ้านๆอยู่แบบบ้านๆอยู่แบบบ้านๆ
นะครับ ดูแบบบ้านๆเฮ้า นะครับเฮ็ดกินแบบลูกเสือนะครับเพราะว่าทุกคนกับผ่านลูกเสือมาแล้วนะ <laughs> แม่นเมืองใหญ่ก็ไปมาแล้วมาอยู่เมืองหน่อยนะอืม
เขาว่าอะไรก็เมื่อไงก็ไปมาแล้วติ
ลองเบิ่งเนาะ
ไปมาทั่วทีบทั่วแดนแล้วพี่น้องเอ้ยไปมาหมดแล้วล่ะ
ลองเบิ่งเนาะ
มาลองเบิ่งเมืองหน่อยเบิ่งจักเทื่อครับ
เบิ่งหน่อยเบิ่ง
เมืองใหญ่ก็ไปมาหลายแล้วนะครับ ภาคตอกภาคใต้ ภาคเหนือภาคกลาง
นี่เราเมืองหน่อยเขา
อีสานตะวันออก
เมืองหน่อยเขาเรื่องกินมันหลาย
ครับผม
กินอีสานเขามันหลาย
มาอยู่จังสี่อาหารการกินเพียบนะครับอาหารตามฤดูกาลก็หลายพี่น้องหอดย่ามไข่มดแดงก็ไข่มดแดง
อืม
หอดย่ามจักจันก็จักจันตัวหอดย่ามเห็ดปวกก็เห็ดปวก เอาย่ามเฮ็ดเพาะนี่ก็หลายกันเด้ อำเภอสมเด็จนี่ก็หลายได้เฮ็ดเพาะ
อืม
โอ้เสียดายพาพี่น้องไปเลาะตลาด
เป็นผู้
มาเด้อมาเด้อเอาผู้ใดนะมันของเฮาสิเอาของเขาเจ้า
ซาเล้งรถซาเล้ง
ซีนทุบนี่มันเป็นแนวใด
ซีนทุบ
อืม
ส่วนมากจะอยู่แถวเพชรบูรณ์เด้อหลายเขาเจ้าทุบเป๊ะๆเป็นแผ่นเลย
นางนาง
เนื้อทุบนั่นแหละ
นางอันนี้ละอันนางแหกอันนางเข้มเขานี่เหรอมั้ง
เนื้องัวเนื้องัวครับ
เออ
บ่
ซีนทุบเขา
บ่
บ่อี
เจ้าทุบเป็นแผ่นเลยดิ
บ่
บ่เห็นอยู่สี่แยกมันเขียนว่า
ซีนทุบเขาเจ้าทุบเป็นแผ่น
ซีนทุบว่าซั่น
อืม มีบ่อยู่นี่
อาหารขึ้นชื่อมันเสียมว่า
เขาเจ้าทุบเป็นแผ่นตัวอาจารย์อืม
นี่บ่
อ่ะขออนุญาตบาทครับพี่น้องมาเด้อ
กินต่อบ่
กินข้าวกับทีมงานก่อนนะครับเด้อนะครับกินอ่างพี่น้องถ้าพี่น้องหิวข้าวน้ำสะดอกว่า ต้มปลาสูตรอุบลครับพี่น้องสูตรจานร้อยครับ ขอบคุณพ่อใหญ่เข้มครับผมมือคีย์บอร์ดนะครับพี่กบนะครับหัวหน้าวงมือกีตาร์นะครับผมสุดยอดครับมาหนึ่งต้มปลาสูตรจานร้อยครับไปหาเลาะตลาดมาจนเมื่อยพี่น้องเลยอ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับพอกันในคลิปหน้าครับเดี๋ยวมื้อแลง
ครับ
มาเบิ่งไล่สด ช่องร้อยวันแมนโชว์พี่น้องครับเพจฝากเพจน้ำเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลงมาเบิ่งไล่สดการซ้อมดนตรีของหมู่เฮานะครับการ ดูความเคลื่อนไหวของทีมงานนะครับพี่น้องครับฝากครับวันที่หนึ่งเปิดร้านแล้วนะครับผมขอบคุณหลายๆครับไปแล้วกินข้าวก็